ในเมื่อเด็กเขารักกันเขาชอบกันเขาพ่อก็คิดว่าให้เขาคบกันไปให้ดูใจกันไปแต่ว่าต้องพ่อก็มีแบบว่าให้เขาอะโฟกัสไปที่ฟุตบอลให้มาก ไอ้เรื่องนี้ก็ปล่อย พ่อก็ไม่ได้กีดกันครับ
ก็ต้องปล่อยไปเป็นเรื่องของเขา ในเมื่อถ้าเขาจะคบกันเราก็ไม่ห้ามแต่เราก็ความคิดเห็นมันก็ตรงกันอ่ะเพราะเราปรึกษากันแล้วว่า
เขาคบกันมา
มัน อืม
เขา ประมาณหลังต้นปีประมาณต้นปี58นี่พอรู้ข่าวแล้วที่ไปออกรายการหนึ่ง ก็นั่นแหละเขาคงแบบรู้จักกันบ้าง แล้วมันมาถึงระดับนี้แล้วอะผมก็ต้อง
มันก็คง
ลูกรักใครผมก็รักด้วย
อืม
นะพูดตรงนะผมก็กลัวเจแบบว่าเจเป็นอายุก็เพิ่ง23เองนะแล้วน้องเมย์ก็อายุค่อนข้างเยอะกว่าแต่ว่ามันถ้าเกิดจะคบกันอ่ะมันพ่อก็เปิดโอกาสให้มันไม่มีอะไรหรอกก็อย่า ให้เจเขามีสมาธิมุ่งมั่นในการเล่นบอลไม่ใช่ว่าพอมีแฟนแล้วอะไรแล้วเปิดตัวแล้วฟอร์มในสนามตกพ่อรับไม่ได้ ถ้าในสนามพีคโอเคพ่อรับได้